ถอ
ทอทุงเมขุน
ครับ
ทอหาทอต้น
ครับ
นางจอปืนนี้
ครับอันอ่องโตก่อนนะอ้าวทอทง
ทอทงก็นิยม
ครับ นอ
นอนีนอน
นอหนู
นอนหนูเดือกไฟ
ครับ
ปอยมาจากถุมปปปาตาคม
ครับ
ตอพึ่งทำรัง
ครับ
ปอปลาสนใจ
ครับ
พอพาบังตั้ง
ครับ
การจัดกัง
ครับ
เออเกิดคางไม้
ครับ
โปมาคือครับ
ครับ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ครับ
ยอเลียใบไป
ครับ
ลอลิงไต่ราว รอแหวนลงยาสอชาลาเรียบยาวรอฤาษีเลือดยาวรอเกียวดาเงียบเหนียว
สอเสือ
สอเสียดากนง หอหีบใจป้า ให้ยาก็
รอจุฬา
ป้าไปยง
ออ่าง
ตา ออ่าง
เนืองนอง
น้อง
ฮอนกฮูก
ตาโต
เออ ขอบคุณครับด้วย เก่งจังเลยขอบคุณครับ น้องชื่อเด็กชายอะไรครับ
ใจพวิตาประเถิด
ครับ อายุเท่าไหร่แล้วลูก
เออเจ็ดสิบบาท
อะไรอายุสิบบาท สองขวบกว่าๆแล้ว
สองขวบแล้ว
ครับ จะสามขวบแล้วลูก
สองขวบแล้ว
อ้าวดื้อนี่
สามขวบแล้ว
ครับผม
แม่เรียนก่อนเรียนก่อนเรียนก่อนนะเรียนก่อนเรียนก่อน
เดินไปไหนล่ะลูก
เรียนมันนี่ก่อน
ไม่ไม่ปิด